ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้คู่ตัดเชือกเข้าไปรอแล้วนะครับทั้ง2ทีมได้แก่ทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่เมื่อคืนเปิดบ้านการต้อนรับกันมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ไป2-3 แต่รวม2นัดเรอัลมาดริดปาดหน้าเข้าวินไป5-4 ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ผ่านเข้ารอบไป4ทีมสุดท้ายนั่นก็คือบียาร์เรอัลหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบียาริวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าพ่อเมืองเบียร์บาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็เป็นไปตามคาดยันแค่เสมอบียาริวก็จะเข้ารอบไปรอคู่ชนะระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้าที่จะเตะกันภายในค่ำคืนนี้ มาพูดถึงความพร้อมของลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่าครับตัวเล่นของพวกเรานั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บพร้อมที่จะลงสนามกันทุกคนก็อยู่ที่ว่าเจเกนคล็อปจะมีแผนการรับมืออย่างไรเพราะวันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลก็ยังมีโปรแกรมลงเตะกับคู่ปรับเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA ครับ มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีคล็อปจะต้องส่งผู้เล่นในชุดที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอน ส่วนในเกมของค่ำคืนนี้เจเกนคล็อปอาจจะมีการ rotation บางตำแหน่งเพื่อให้ผู้เล่นตัวหลักได้พักเนื่องจากเรากุมความได้เปรียบไว้ในมือจากการไปบุกอัดเบนฟิก้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว1-3 ฉะนั้นหากในเกมนี้เรายันเสมอเอาไว้ได้หรือพ่ายแพ้ไปไม่เกิน1ลูกเราก็จะเข้ารอบไปเลยทันที ส่วนด้านความพร้อมของฝั่งทีมเยือนนั้น วันนี้เบนฟิก้าจะอดใช้งาน2ผู้เล่นตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นก็คือลูคัสเวริสโมและโรดิโกปินโย แต่จะได้ยันแฟตองเก้นกองหลังชาวเบลเยียมกลับคืนมาและตัวผู้เล่นที่ได้พักในเกมลีกล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะเบเลเนเซส3-1ก็พร้อมที่จะลงสนามถึงแม้เบนฟิก้าจะฟอร์มดีในลีกแต่การมาเยือนในถิ่นแอนฟิลด์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งพวกเขาต้องกดทีมเราถึง3ลูกขึ้นไปโดยไม่เสียประตูเลยถึงจะมีสิทธิ์เข้ารอบส่วนตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามผมเอารายงานจากเว็บวูสกอร์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆซึ่งทางเว็บก็ได้คาดการไว้ดังนี้ ผู้รักษาประตูยังคงเป็นอลิซอนแบ็กเกอร์กองหลังจะเป็นเจ้าหนูโกนาเต้ยืนคู่กับฟานได ส่วนแบ็คขวาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แบ็คซ้ายจะเป็นโรเบอร์สันแดนกลางจะเป็นออกเล็กเชมเบอร์เลนฟาบินโยและเคอร์ติสโจน แดนหน้าจะเป็นเจ้าหนูอิเลียดโรเบโตฟอร์มิโนและหลุยส์ดิอาซ ซึ่งถ้าผู้เล่นตามนี้จริงๆก็อาจมองได้ว่าคล็อปต้องการปิดเกมไม่ได้หวังจะทำประตูเพิ่มแค่รักษาสกอร์เดิมไว้ก็พอแล้วเก็บตัวผู้เล่นหลักไว้ซัดกับแมนซิตี้จะดีกว่า แต่ในส่วนตัวผมแล้วผมว่าคล็อปคงไม่จัดทัพแบบนี้แน่ๆเพราะประมาทเกินไปเพลี่ยงพล้ำพลาดท่าไปได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนเพราะเกมนี้เบนฟิก้าไม่มีอะไรจะเสียเปิดเกมบุกเพื่อที่จะทำประตู 100% 5 เกมหลังสุดที่ทั้งสองได้เจอกันเราเอาชนะได้แค่เพียง2นัดเท่านั้นนอกนั้นเราแพ้รวดถึงแม้ตอนนั้นจะไม่ใช่ยุคของเจเกนคล็อปก็ตาม แต่มันก็บอกอะไรกับเราได้อย่างหนึ่งว่าเบนฟิก้าเขาก็มีดีพอ ตี 2คืนนี้นะครับ ตามเวลาบ้านเรา ตามเชียร์ตามลุ้นกันได้ ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 ครับ เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่กับข่าวดีในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ